จะเป็นยังไงเมื่อ Fah Godzilla ไปประกวด The Face คือรายการในฝันของฟ้าตั้งแต่เด็กเริ่มต้นวันมาก็มีปัญหาเลยคือฟ้าหารองเท้าส้นสูงไม่เจอเพิ่งย้ายบ้านมาค่ะ
นี่ แต่ คือ เจอ
ก็เลยหาไม่เจอแล้วตอนนี้เป็นเวลา6โมงเช้าห้างก็ยังไม่เปิดร้านก็ยังไม่เปิดจะไปหาซื้อรองเท้าใหม่ที่ไหนบอกเลยว่าเครียดมากคือโชคดีมากพี่ช่างทำผมค่ะเขาแนะนำว่าให้ไปดูที่ตลาดมีนบุรีจะมีรองเท้าส้นสูงขายตอนเช้าเลยส่งเนยผู้ช่วยโนหนึ่งสุดท้ายก็ได้รองเท้ากลับมาคือรอดอย่างหวุดหวิดอะทุกคนพอเนยกลับมาฟ้าก็แต่งหน้าเสร็จพอดีบอกเลยว่าพร้อมลุยมากถึงหน้างานตอน9โมง40นะคะเขานัดรอบ
เจอ เช้า บอก แต่ ค่ะ จะมี ก็ ไป มา คน บอก มา
10 โมง
คือคนเยอะมาก
อันนี้คือ 500 คนที่ผ่านเข้ารอบ 2 มานะคะ วันนี้ฟ้าได้ number 2 3 จะเป็นเลขมงคลหรือเปล่าแกระหว่างนั้นก็มีพี่ๆสื่อมวลชนจำฟ้าได้บ้างเลยเรียกฟ้าไปสัมภาษณ์ไปพูดคุยอะไรใดๆและนี่ค่ะนี่ค่ะสปอนเซอร์
ๆ8 และ ก็ และ
The Face โตโยต้าเรียกฟ้าไปถ่ายแบบจ้าระหว่างนั้นก็รอรอรอเข้าห้องออดิชั่นนะคะ
เรียก แล้ว รอ
คือแบบตั้งแต่เช้าฟ้ายังไม่ได้กินอะไรเลย
ค่ะ
จนตอนนี้บ่าย3แล้ว
เลย
ก็เลยไปสั่งเฟรนช์ฟรายทอดกับไก่ทอดมากินอย่าง
ก็ กิน
enjoy ไม่กลัวพุงยื่นมากแล้วก็เข้าไปออดิชั่นข้างในเขาไม่ได้ให้ถ่ายอะไรมานะคะตอนออดิชั่นกรรมการก็จะให้เข้าไปยืนเรียงกัน
เสร็จ แต่ ค่ะ
10 คนหลังจากนั้นก็ให้ผู้แนะนำตัวแล้วก็เดินแบบโชว์ทีละคนค่ะ
คน
พอออกมาก็จะประกาศรู้ผลเลยว่าใครได้เข้า
เลย
final audition บ้างบอกเลยนะตอนนั้นฟ้าตื่นเต้นเพราะฟ้าค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเองทำได้ดีนะ
บอก มาก
บอกตรงๆมีความคาดหวังเล็กๆว่าจะต้องมีเราบ้างแหละติดอยู่ในนั้นเขาก็ประกาศคนที่ 1คนที่
พี่ ประกาศ
2 และประกาศคนที่ 3 สุดท้ายในนั้นก็ไม่มีฟ้าค่ะ
และสุด
ฟ้าไม่ผ่านเข้ารอบ final audition ค่ะทุกคน คือเหมือนคนอกหักเลยอะเสียใจมาก
คือ
แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ทำเต็มที่แล้วก็ได้มาลองแล้วค่ะ
แต่
ขอร้องไห้2วัน